อยู่นะ ไม่ต้องหวังการระเบิด ซี โฟ แล้วเพื่อนมันมันไม่เคยทำงานให้พวกเราเลย ไม่มีสักตุ้มอุ้ยเพื่อน หลังยิงหลังยิงหลังยิง
โอเค
โอ้โหทีมเต็มมั้งน่ะ ถอยก่อนแป๊บนึง
ฝั่งนี้พี่
ไปก่อน
ไอเชฟมึงเข้าเมืองหรือว่าอะไรก่อนถอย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 ยาวๆเลย
ต้าถอยออกมาก่อนเลยต้า
เฮ้ยเอาเลยปะล่ะกูโถมนะกูอยากโถมมาเพื่อน
เอาดิปะไปปะล่ะ
ลูกซองอะผมยัดให้ได้มา
กูมีบอมแลนเนี่ย
รอชุบแล้วกัน
อย่าวิ่งเข้าไปข้างในต้าอย่าวิ่งเข้าไปข้างใน
ไม่ได้วิ่งเข้า
อย่าโดดอย่าโดดเข้าไปข้างใน
กูวาง ซี โฟ ตรงนี้เร็ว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 รีบมากูจะวาง ซี โฟ ตรงนี้ ไปไป
เหมือนก็ เหมือนก็มีบอมอะไรเหมือนกันนะ
มีก็มีนี่มา
ไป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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใต้ถุนฝั่งนู้นยิงได้นะ อุ้ย เจ็บ
ตายพี่
อุ้ยสวย
ใกล้พี่
แตก
สวย
หน้าซ้ายในซ้ายใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่
เช็คไว้ก่อน
เอา อยู่ข้างนอกต้องกูเพื่อนลูกซอง อุ้ยโดนทีมนอกเสือกเพื่อนชุบมือได้
เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว เข้ามาพี่เข้ามา
โอ้โหต้าบังพี่ไม่เป็นไร
โอ้ยพี่แม่ง
มันแตกมันแตก แป๊บนึงแป๊บนึง
ด้านล่างมีนะด้านล่างมีนะระวัง ไอ้ลูลูมันโดนลูกซองไปอยู่นู้นเลย
มันแตกนะลูลูอ่ะ
อ๋อ
ชุบเหรอ
ใช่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 
ตายพี่ มันจะชุบลูลู
ขาว
หมดแล้วใช่ปะ
ขี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จีจี จี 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 มีเผาปะเชฟ
เชี่ยโดนกูเฉย
มีพี่มีเผา จะ
อุ้ย มาแล้วเพื่อนข้างล่าง
รออยู่พี่รอรับพี่อยู่
บันไดมีสองทางนะระวัง ไม่ทันเห็นมันเข้ามาแล้วเพื่อน ได้อยู่เพื่อน
โอ้ยแม่งเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วพี่นัท
เอาเรียบร้อย แตก
ตายหนึ่ง ผม reload อยู่แบบ
อุ้ยตรงกูตรงกูโทรไปนัดเพื่อนเฮ้ยไม่ได้ไงอ่ะเพื่อนไม่ได้นะช็อตนี้
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้วมีนัดเจ็บ
สวย
ตายพี่มีนัด
เก็บสแกน
เคลียร์
โอเค
<laughs> กูเขินเลย
จีจี
อุ้ยแดง
แดงแล้วพี่แดง
บอสจะตายแล้ว กูเอาปืนแก๊ปไปยิงได้นะ
อืมไหนพี่
ได้ดิ
เฮ้ยมาแล้วปลาชงมาแล้วเพื่อน
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
มาทางนี้
ฝั่งไหนพี่
มาทางนี้ปาวางระเบิด เดี๋ยวกูแมลงไฟไปป่วนมัน
มันจะลงตรงเนี้ย
ไม่โดนว่ะช็อตโบป่ะ
โรบ เข้ามาแล้วโอ้โหไม่มีใครมารับช่วยกูเลย ธนูระเบิดแล้วระวัง
แตกเพื่อน
โอ้โอ้โหแม่งกำนับวิไอสัตว์
เอา ชุบเลย
แล้วมันก็ปามาจนถึงอะไร
โอ้โห
แตกหนึ่งเพื่อนได้สองแล้ว
ตายแล้วโดนระเบิด
แตกได้สามว่ะ
เจ็บ
โดนว่ะแต่ไม่ตาย
ไปที่ไหน
เนี่ยตรงหน้าทางเข้าเนี่ย มันยิงโชกอยู่เพื่อน
โดนแต่ไม่ตาย
ระยะไกลเกินหรอวะ แตกไอหมี ลุยเลยเพื่อนประตูกลางก็ได้
ตรงนี้มาตรงนี้มา
พาบังพี่ช่วยยิงไม่ได้เมื่อกี้โทษ
แตกเพื่อน
สวย ข้างใน มาละมาละออกชั้นล่างชั้นล่าง ได้
โอ้โหแม่งลูกซอง สลักด้วยไงไอ้ไม่ใช่สลักดิโหไกลขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เทรด ชิดละ กูดิ้นเลยหนึ่งเท้า สองเฮ้ยมันปีนมันปีนปีนขึ้นมา
พี่ออกมานี่พี่ออก
ลงมาแล้วเหรอ โดนโดนโดนที่มาร์คขึ้นเพื่อน
นี่โดดแล้วมั้ง
อ้าวสวย
ตายพี่
โอ้โห
โดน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 ชุบได้ชุบได้ชุบได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูกดให้
ไม่
แม่ง ควันบัง
กดอยู่กดอยู่กดอยู่ อ่ะชุบแล้วไปดี มีตัวเริ่มไม่เต็มอ่ะใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้โหแม่งแบงไอ้สัตว์แล้วแม่งแบงเข้าหัวพ่อ
ตายสวยพอดี
ตายหนึ่ง
มันชุบมันชุบ แตก
ตายพี่
เดี๋ยวชุบมือให้
เอาจุ๊บไหมโอ้จุ๊บมือใช่ปะโอเค
มาชุบมือดีกว่ามึงเก็บไว้ มันเหลือแค่ตัวเดียวมั้งตอนเนี้ย
ผมระเบิดซ้ำให้พี่บอล
แตก ปอมมันชุบเพื่อนอยู่ระวังระวังกูยิงเพื่อนแตกไปหนึ่งคน เหลือตรงนี้ตัวหนึ่ง สุดท้ายละ เนี่ยมา reload อยู่ปอน
เลือดไหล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 
เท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 มันเทมันตาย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 
สวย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  โอเคตรงนี้ไม่มี โอเคสวย ระเบิดเข้าไประวัง
โอ้ยเต็มเลยตายต่อหน้ากูเลย
ตาย
เหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อนช่วยกัน
มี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 ข้างบนข้างบนข้างบน
นั่นแหละ ระวังตรงนี้บันไดเพื่อน
ตายซะ
เฮ้ย เจ็บหนัก
เลือดไหล
ตามไปก็ได้อะ โอเค
สวย หลุดเข้ามา
เอาเยี่ยมซอง แจ็คพอตป่ะ พอรีกูมีชุบเลือดเต็มเอ้ยมีเลือดเต็มนะ โอ้ยมันมีเพื่อนอีกตัวอยู่ทางซ้ายไม่งั้นน่ะมันเสร็จกูแล้ว
เอ้าโดนอะไรตาย
กูยิงมัน ตาย
ข้างล่างปะ ขวา อือหือเทอยู่มงวิ่ง หลังหิน ต้ายิงโดนป่ะเมื่อกี้
ไม่โดนพี่ไม่โดน
โอ้เสียดายถ้าโดนอาจจะตายแล้วนะ
แตก
มัน ไกลไปหน่อยละอัปเปอร์มันยิงลำบาก กระสุนมันย้อยเกิน
หนูน้อยบัวแดงตายตรงนี้เพื่อน โอเคเหลือเหลือตรงนั้นอะตรงเหลี่ยมที่ปาระเบิดกันอะเยอะๆอะจำได้ไหม
อือฮึ
อ่ะฮะกี่ตัว
ตรงนั้นอะสาม มารู้เร็วกูจะเผา
ต้าเผาเลยนะ มีมีเผาปะ
เผาไว้ด้วยเผาไว้ด้วยเผาไว้ด้วย
มีระเบิดไฟ
ใกล้ๆหลังมีนะ
ตรงนี้ สามตัวเลยเพื่อน เก็บสะพายกลางกันยังเพื่อน
ยังยัง
เฮ้ยมีคนอยู่ในถ้ำมีคนอยู่ในถ้ำเพื่อน
เฮ้ย
อยู่ในถ้ำเลยเท้าล่างน้ำอยู่
ดูแล้วดูแล้ว
มันมารีเลือด สแกนให้ ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนมันกำลังดันขึ้นมานะ มันวิ่งมาทางกูเพื่อนมันวิ่งมาทางกู
โอเคโอเคเอาตาม
โอ้ยวิตอริเจอตัววิตอริแล้วระวังนะวิตอริ
ไม่เห็น
ปืนกูกากไปหน่อยวะเพื่อน
ผมได้ยินเสียงข้างหลังอะ ข้างหลังมาพี่
ก็ใช่ไง ตายเพื่อน
โอ้ยไม่ไหวพี่ข้างหลัง
ปอมมาเก็บมากี้ก่อนเพื่อน
สอง
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยลูกซอง เอ้า
โอ้โหไม่เทได้ไง
อาจจะอยู่ในไซต์เนาะหมด หลังคายังไม่มีพี่
มีเก็บเสียงคนนึง
หลังคามีผีอยู่อะถ้าถ้าพี่ได้ยินเสียงตีกันนั่นน่าจะขึ้น
แตกเพื่อน
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งสวย
เลือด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  ได้หนึ่งเพื่อนอ่า ตัวเดียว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  ไปเลย เผาเลยไหมเพื่อนหรือยัง
เขาก่อนก็ได้
ตรงนี้พี่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้เลย
เอามาเลยดีกว่าบอล ข้างล่างใช่ไหมถึงข้างบนวะ
ใช่ใช่วิ่งตรงนี้ละ ตรงปิงวิ่งหนีพี่แต่กำแพงแตก เลือดไหล
อุ้ยตายตายตาย ไม่ได้แค่เลือดไหลเพื่อน
เลือดผมไม่เต็มนะ
ระเบิดเพื่อน อืม
มีบันเดิลว่ะ
ปอน ปอนเอากูมาเพื่อนต้องเสริม
โอเค ใส่คนไฟ
ตายป่ะตายป่ะปอนกูไม่ได้ยินเสียง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แต่มันโดนนะ เลือดไหลอยู่อ่ะ
ปิดประตู วิ่งมาฝั่งนี้
แตก
เอ้า
เอ้าอะไรล่ะกูเองแหละ
ฝั่งนี้ตัวนึง
เจ็บหนัก แตก
ไป แต่คนไฟนะระวัง หมูเนโคนะ
ไม่นะไม่ได้ยินเสียง
เนโคเนโคเนโค
ไม่รอดเพื่อน
เกียร์ ไอสัตว์เล่นไอสุดน้ำหน้าก็ผมไม่ได้ยิง
ใครยิงอ่ะ มึงยิงเหรอ อ๋อโอเค
ใช่ใช่ เดี๋ยวชกให้
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮียมีการเผา What the ปอน
เหี้ยผี